แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเสมอเซบีย่า สองสอง ปีศาจแดงยับ ด้วยการทำเข้าประตูตัวเอง สอง ประตู แฮร์รี่ แม็กไกวร์และไทเรล มาลาเซียทำเข้าประตูตัวเองในช่วงท้ายขณะที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนำก่อน สองต่อศูนย์ ในเกมเสมอกับเซบีย่า สองสอง ในรอบแรกของยูโรป้าลีกรอบก่อนรองชนะเลิศ เกมในครึ่งแรกปีศาจแดงได้ประตูขึ้นนำไปก่อนในนาทีที่ สิบสี่ โดย Marcel Sabitzer ต่อมาในนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด Marcel Sabitzer ก็ได้ทำประตูที่สองให้กับปีศาจแดงขึ้นนำเป็น สองต่อศูนย์ จบครึ่งแรกปีศาจแดงนำ สองต่อศูนย์ เริ่มครึ่งหลังมาปีศาจแดงได้ใจจนถึงนาทีที่ แปดสิบสี่ เซบีย่าได้ประตูตีไข่แตกจากการทำเข้าประตูตัวเองของทาเรมเลเชอร์ หลังจากนั้นเพียง แปด นาที เจ้าพ่อคอนเทนต์แห่งผีแดงกัปตันแฮร์รี่แม็กไกวร์ยิงเข้าตาข่ายของตัวเองในนาทีที่ เก้าสิบสอง ทำให้จบเกมเสมอ สองสอง เป็นเกมที่เจ้าพ่อคอนเทนต์อย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์จบไม่สวยอีกครั้ง เข้ากลุ่ม วี ไอ พี แอด ออฟไซด์ ใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของเราและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ ถ้าคุณชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะขอรับ